โอ้ย ตัวบักใหญ่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่มีพิษภัยดอกเด้อค่ะเนี่ย นี่แต่มือถือค่ะ จักจี้ โอ้กินไปแล้วจ้ะ ยายตัดขาไปพร้อมเด้อค่ะบ่ว่ายายเด้อ ขี้ดินเนาะจ้ะเมื่อป้วนหมูในแหกระตาจ้ะ โอเคเอาได้จ้ะ เนี่ยถือว่าสวยจ้ะ <laughs> ถ้าจะเอาได้ผมเชื่อเพิ่นไว้ปีหน้าเพิ่นก็เกิดอีก โอเค จ้ะ โอเคสวัสดีจ้ามาค่ะมาถุงมือยังบ่ใส่อยู่จ้ะหนาวแล้วค่ะหนาวยายพามาหาเห็ดอีกแล้วนี่ใส่หมวกอันนี่ละจ้ะเย็นเย็นแน่แล้วค่ะ หน้าพ่อใหญ่เพิ่นเห็นเห็ดจ้ะทุกคน นั่น ดอกที่สอง มีอีกบ่ มาเด้อจ้ะเด้อมาหาเห็ดน้ำยายเด้อ นั่นจ้ะ โอ้ยมีแต่หอยคนยางเอา โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะ เก็บเอานะจ้ะ มีแต่หอยคนสะเด้อค่ะเด้อพ่อยายกระตาแล้วก็พ่ออีกอัน สองสามกลุ่มแล้วจ้ะออกเมื่อสองกลุ่มสามกลุ่มก็มีจ้ะ สามสี่คนแล้วค่ะ คนหลายหลายจ้ะทุกคนหาเห็ดนะ มาเด้อทุกคนเด้อจ้ะ ยายโหลดถุงมือแล้วยายเหยียบขออภัยเด้อไอ้ตำป้อมอยู่ฮะเอาแล้วจ้ะ พี่ค่ะ นี่จ้ะ นั่นโอ้ขาวจ้ะ งามจ้ะงาม กำลังออกค่ะทุกคน พูดอีกดอกหนึ่ง <laughs> จ้ะ กำลังงามเลยค่ะทุกคน ใบตองปิดอยู่เนาะจ้ะ ตัดขาตัดขา อืม บ่มีแมงกินเลยจ้ะขานี่ เห็ดทางยายนี่ออกฮอดพุ่นเด้อจ้ะฮอดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งพุ่นเด้อค่ะจนหิมะลงหลายๆเนาะจ้ะเพิ่นจึงเศร้าออก ออกเรื่อยๆเก็บได้เรื่อยๆอยู่จ้ะ บ่หลายแต่ว่า คนก็หาหลายเนาะค่ะ เพิ่นสิบ่ผู้ลืดพระลาดอยู่ดอกเด้อค่ะเด้อ คนหาหลายจ้ะ นี่ก็มาดอกเพิ่นบ่เห็นก็จังได้เนาะจ้ะ ปลาหินเด่นเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อยายมาเก็บนี่ ยายมีคลิปบอกทางมาอยู่จ้ะย้อนกลับไปเบิ่งคลิปหลังๆยายเด้อค่ะเด้อใครอยากมา แต่ถ้ามาแล้วบ่ได้เฮ็ดอย่าว่ายายเด้อเพิ่นก็ออกเป็นยามเป็นยามอยู่จ้ะ ฝนตกเพิ่นก็ออกเนาะค่ะ โอ้ย นั่น สวย สวยค่ะ สวย โอเค ปิดเสื้อกันเลยจ้ะ ครับเนาะ เจอเลี้ยว เจออีกเลี้ยว โอ้ย โหหน่อยนึง อืม ยังจะเอาได้ ฮอยคนหามุนอุ้ยปุ้ยจ้ะ นั่นค่ะ ตื้มๆกัน นั่นจ้ะ เจออีกเลี้ยว อุ้ย โอ้ย คือโบคักจ้ะนะ คุณน่ะ พี่น้อง อ่ะ อ่ะ เอาขาผัดยังงามอยู่ปาดออกเบิดแล้วจ้ะ ได้ซีกเดียวค่ะทุกคน <laughs> บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ โอเค ขี้ดินจ้ะ ขี้ดิน อืม หมวกโดนกิน แต่ขาสวยจ้ะ เจออีกแล้ว โอเค ฮอยคนตัดขาไปขาออกลากจ้ะทุกคน เพิ่นมาหาคนแล้ว ยายมาสายเนาะจ้ะ บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ บ้านยายอยู่ไกลเนาะจ้ะ เอาได้ค่ะ นั่น จ้ะ โอเค ยังสวยโดนกินไปหน่อยนึง โอ้ย บ่มีเห็ดปลอดปานใดเด้อค่ะ ปลอดปลอด แต่ว่าก็เอาได้ค่ะ โอเค ทำความสะอาดที่บ้าน โอเคเอาดู โอ้มาโลเล่นดอกใหญ่ มาโลเชียน เห็ดผึ้งเก๋าลัคดอกใหญ่ค่ะ ดอกนี้ได้แต่ขา พ่อใหญ่หาเห็ด โอ้ปลาเห็ดทุกคน นี่ค่ะนี่ นี่จ้ะงามจ้ะโอ้ โอ้ชื่น <laughs> ว้าว โอ้ย นั่น มีลูกพร้อมค่ะ
Das sind meine Freunde. Guten Tag.
ฮัลโหลคุณทาก
Jetzt habe vom letzte Woche.
ผึ้งแม่มดจ้า โอ้ดอกงามค่ะ กำลังสวยเลยจ้ะ แดดส่องพอดีเนาะค่ะ อืม สีเหลืองกรุบกรุบ เขียวกรุบกรุบจ้ะเฮ็ดตัวนี้ แซ่บอยู่จ้ะ <coughs> ยายสีต้มซะก่อนด้วยค่ะยายจังสิแกง ต้มเย็นน้ำซะก่อนเนาะค่ะ งามจ้ะเห็ดผึ้งแม่มด นั่นค่ะ ผึ้งเก๋าลัค อืม โอ้สวย ตาใหญ่ตาดี ไอ้นี่อุ้ย ชื่นชื่น สวยสวยจ้ะ โอ้ พ่อใหญ่ ปาด <laughs> เห็ดผึ้งเก๋าลัคจ้ะทุกคน ดอกสวยจ้ะ นั่น สวยจ้ะสวย นี่อีกดอก ขาปักใหญ่ นี่จ้ะอีกดอก โอ้ได้ดอกจังสี่ก็คักค่ะ งามจ้ะงาม อืมจ้ะ จ้ะ อุ้ยดอกงามๆเลยค่ะ กำลังออก นี่จ้ะ นั่นค่ะ อู้งาม นี่จ้ะ คือใบไม้ค่ะเนาะจ้ะเนาะ เอา โอเค นั่นจ้ะ อุ้ยงามงาม นี่ก็แม่น สวยงามจ้ะนี่ ขาโดนกินไปน้อยนึงบ่เป็นหยัง สวยๆ จ้ะ จ้ะ กลับบ้านค่ะ ผลงานจ้ะทุกคน ยายมาค่ำเนาะค่ะมื้อนี้ ได้เห็ดรวม ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้ะเด้อ ขอนกระตายายพี่ละ เห็ดอันเกาลัก มาได้ตอนท้ายๆเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำเด้อจ้ะ ผู้เข้ามาพ้อยายใหม่ๆก็กดติดตามให้ยายนำเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเด้อ ยายเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะทุกผู้ทุกคน ไปเมือบ้านจ้ะทุกคน เมือบ้านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายมาค่ำมาบ่ทันหมู่จ้ะ แต่ก็ได้หลายเติบเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า